การเกิดขึ้น ดำรงอยู่ และแปรเปลี่ยน เป็นธรรมชาติของโลก นับแต่ดึกดำบรรพ์ เทพเทวา
ณ ดินแดน เทพบุตรสุเทพกำลังกลัดกลุ้มเพราะหลงรักนางมัทนา เทพธิดาผู้งดงาม แต่นางกลับไม่สนใจเขาเลย สุเทพจึงเรียกให้มายาวิน วิทยาธรผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์คาถา ให้นำพานางมายังวิมาน แต่ด้วยฤทธิ์มนต์ทำให้นางพูดจาไม่รู้ความ
นางมาแล้วไซร้ แล้วเหตุใดไม่พูดจา
นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา แต่ว่าตูข้าจะแก้บัดนี้ ดูก่อนสุชาตา มัทนาวิไลศรี ยามองค์สุเทพมีวรพจน์ประการใด นางจงทำนูญตอบ มธุรุทธตัดไส เข้าใจมิเข้าใจ ฤก็ตอบพจีพรรณ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ผิวะองค์สุเทษนั้น ตรัสมาดิฉันพลันจะเฉลยพระวาที
อ้าโฉมวิไลยสุปริยา มัทนาสุรางสี พี่รักและกอบพิรตี บ่มีเว้นสิเนหนัก บอกหน่อยเถิดว่าเดี๋ยวนุเจ้า ก็จะยอมสมัครรัก
ตูข้าสมัครฤมิสมัครก็มิอาจจะคล้อยตาม
หากพี่จะขอกอดวธุและจูบพิตะว่าจะว่าอย่างไร
ข้าบาปจะขัดฤก็มิได้ ผิวะองค์จะทรงปอง
ว่าแต่จะเต็มฤดี หากดนุกอดและจูบน้อง
เต็มใจฤดนุก็ต้องปฏิบัติระเบียบดี
แน่ะมายาวิน เหตุใดยุพินจึงเป็นเช่นนี้ ดูราวละเมอเพ้อเผลอฤดี ดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวา
เทวะที่นางอาการเป็นอย่างนี้เพราะฤทธิ์มนตราโยคะอันขลัง บังคับได้จนให้ตอบยุบลได้ตามต้องการ
ข้าไม่ต้องการนางด้วยวิธีนี้ แก้มนต์ออกเสีย เจ้าพัฒนา เจ้ารู้สึกตัวแล้วรึ
ที่นี่ที่ไหนเพคะ
ที่นี่คือวิมานของข้าเอง เจ้าไม่ต้องกังวลนะ
หม่อมฉันจำได้ว่ากำลังเก็บดอกไม้อยู่ในสวน แล้วเหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ได้เพคะ
ข้าเป็นคนพาเจ้ามาเอง
ทำไมพระองค์ถึงพาหม่อมฉันมาด้วยกลอุบายเช่นนี้คะ
หากข้าไม่ทำเช่นนี้เจ้าจะมารึ มัทนา เจ้ารักข้าหรือไม่
พระองค์ทรงสูงยิ่งนัก หม่อมฉันไม่คู่ควรกับพระองค์
ที่หล่อนมิยินยอม มิคู่สมณมานมานรักสมัครสมานอภิรมย์หรือเป็นไฉน
หม่อมฉันบ่มีบุรุษผู้เป็นโสด บ่มีมนัสใฝ่ปฏิพันธะใดๆอภิรมย์หรือสมรส
ในเมื่อเจ้าไม่มีชายใด ไยจึงไม่รับรักข้าล่ะ มัทนา
หม่อมฉันไม่อาจฝืนใจรักท่านได้จริงๆ หม่อมฉันทูลลานะคะ
ช้าก่อนจะไปไหน
หม่อมฉันอยู่ไป ก็เครื่องแต่ทรงรำคาญ
ใครหนอบอกแก่นงคราญว่าพี่รำคาญ
หม่อมฉันสังเกตเห็นเองเพคะ
นี่มัทนา ชะเจ้าเล่ห์ ชิชิช่างจังนันจา ในเมื่อข้ารักเจ้ามากเกินเสีย แต่เจ้ายังปฏิเสธเช่นนั้น ข้าจะให้เจ้าไปเกิดในแดนมนุษย์
หม่อมฉันยินยอมตามโทษพระบัญชาเช่นนั้น หม่อมฉันขอเกิดเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม
ข้าจะขอสาปเจ้าให้เป็นดอกไม้ที่สวยงามและหอม และต้องมีหนามไว้ป้องกันจากสัตว์ร้าย
เมื่อนางมัทนาได้เป็นดอกกุหลาบ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอาสมของฤาษีกาลทสี และฤาษีก็ได้รู้ว่าดอกกุหลาบนี้เป็นนางมัทนาที่จุติมาจากสวรรค์ จึงนำมาปลูกใกล้อาสม ท่านนั้นก็รักและเอ็นดูนางเหมือนกับลูก แต่อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวชัยเสนกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองหัสตินาปุระ มาล่าสัตว์ในป่า แต่กลับหลงทาง ได้มาเจอฤาษีจึงขอพักที่นี่
ทำไมดอกกุหลาบดอกนี้เจ้าดูใหญ่เหลือเกิน ช่างดูแปลกยิ่งนัก
ท่านครับ ข้าเจอเสือ
ไอ้บึก ไอ้นั่นมันรูปปั้นเสือ เจ้าคิดยังไง
ข้าขอโทษครับ
เจ้านี่มันโง่จริงๆเสียชาติเกิดมาก ไปเราไปล่ากันต่อ
ครับ
ท่านชัยเสนขอรับ ตอนนี้ก็ตกเย็นแล้ว สัตว์ป่าเราก็ยังล่าไม่ได้เลยสักตัว จะกลับไปก็ยังไงอยู่ เราควรหาที่พักแถวนี้ดีไหมขอรับ
ก็จริงของเจ้า เจ้าไปหาที่พักไหมข้าสิ
เมื่อสักครู่ข้าน้อยได้พบเห็นตำหนักของพระฤาษีอยู่ เราควรไปขอที่พักเขาดีไหมขอรับ
ข้าว่าดีมาก เจ้านำทางข้าไปสิ
ได้ขอรับ
ท่านฤาษี ข้าขอพักที่ได้หรือไม่
ได้สิ มัทนา เจ้าไปเตรียมที่พักให้ท้าวชัยเสนหน่อยนะ
เพคะ
จากนั้นทั้งสองก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดกัน ด้วยความรักของทั้งสอง นางมัทนาจึงไม่กลายเป็นดอกกุหลาบอีก ท้าวชัยเสนพานางไปอยู่ที่อุทยาน จนวันหนึ่ง
เฮ้ย นั่นใช่ท้าวชัยเสนไหมคะ พระนาง
จริงด้วย เสด็จพี่
เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง
ทำไมท่านพี่ทำกับข้าแบบนี้ ข้าเป็นมเหสีของท่านนะ
ที่พวกเราสองคนแต่งงานกันก็เพราะท่านพ่อของเจ้าไม่ใช่หรือ ข้าไม่ได้รักเจ้า
ข้าจะฟ้องเสด็จพ่อ ท่านพ่อ เสด็จพี่ชัยเสนพานางเท่าไหร่ก็ไม่รู้เข้ามาแทนที่ลูก ลูกไม่ยอม ท่านพ่อต้องทัพไปตีนะเพคะ
งั้นนะมันไม่ได้การแล้ว ต้องยกทัพไปตี ทหารตั้งทัพ
ทำไมเสด็จพี่ชัยเสนต้องพานางนั่นเข้ามาด้วย ข้าไม่ชอบนางเลยจริงๆ จนบอกเสด็จพี่ชัยเสนว่านางพัฒนากับสุพางเล่นชู้กัน
ได้เพคะ ท้าวชัยเสนเพคะ ข้ารู้เรื่องสำคัญมา ว่านางมัทนากับสุธาแอบคบชู้กันเพคะ
จริงเหรอ ข้าไม่คิดเลยว่านางจะทำกับข้าเช่นนี้
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร
ข้าไม่อยากเชื่อเลยสิ่งที่ข้าได้ยินจะเป็นความจริง
บอกใจที่มันอ่อนแอ
พวกเจ้าทำอะไรกัน
ตอนนี้ช่วยทน
ทหารจับตัวมัน
ให้ ไหวแม้น้ำตาไหลฝืนยิ้มมองเธอจากไปเธอเลือกแล้วฉันก็ต้องยอมเข้าใจไม่ไหวแค่ไหนต้องทนให้ไหว
ท่านรู้หรือไม่ จริงๆ แล้ว นางมัทนาบริสุทธิ์และรักท่านมาโดยตลอด แต่นางถูกใส่ร้ายโดยนางจันที
จริงหรือ
ใช่เพคะ
นี่ข้าทำอะไรลงไป ข้าต้องไปตามนาง
ท่านสุเทพ ความรักของข้าทำให้ข้าเจ็บปวดยิ่งนัก ข้าขอให้ท่านทรงมารับข้ากลับสวรรค์ด้วยเถิด
ข้าจะพาเจ้ากลับสวรรค์ก็ได้ แต่เจ้าต้องเป็นมเหสีของข้า
แต่ข้าไม่ได้รักท่าน ข้ารักท้าวไชยเสน
ถ้าเจ้าไม่รับรักข้า เจ้าก็เป็นดอกกุหลาบไปตลอดกาลเสียเถิด
พอจะรู้ว่าเธอคงทำไม่ ไหว บอกหน่อยเธอรักบอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้
มัทนา พี่ขอโทษ พี่ไม่น่าปล่อยให้เจ้าเป็นอย่างนี้เลย พี่ไม่รู้ว่าเจ้าโดนใส่ร้าย พี่รักเจ้ามาตลอด พี่ขอโทษ ไปกับพี่พี่จะดูแลเจ้าเอง
พร้อม ตีสองพักหนึ่งเทคหนึ่งเริ่ม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย รั่วเลย
มันไม่ได้การแล้วต้องยกทัพไปตีทหารตั้งแถว
ไม่ได้ไม่ได้
มันมันได้แล้ว
งั้นหรือต้องยกทัพไปตี
โอ้ยทำไม ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอ้ยทำไม
บอกแก่นงคานว่าพี่รำคาญ
หม่อมฉันสังเกตเห็นเองเพคะ
แหม
เหี้ย
ทำไมท่านพี่ทำกับข้าแบบนี้ข้าเป็นเมียของท่านนะเพคะ
ไม่พูดเหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่พูดเหี้ยอะไรเลย
ข้าแบบนี้ข้าเป็นเมียของท่านนะ
ที่พวกเราสองคนแต่งงานกันก็เพราะน้ำหอมเจ้าไม่ใช่หรือ
ข้าจะฟ้องเสด็จพ่อ
เชิญ
ครับ เดินไปทำเหี้ยอะไร ยังไม่ต่อ
เอาเลยต่อเลยก็ได้นะ
อ่ะต่อต่อเลยต่อเลยเดี๋ยวเราบอก action แล้วค่อยเล่น action
งั้นเจ้าก็เป็น
ครับ
ใจที่เคยว่าแข็งแรงพอกลับเสียน้ำตาอีกครั้ง